สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่สิบเก้ากันยายนหกแปดนะครับ เป็นช่วงเดือนวันเกิดครบรอบวันเกิดของผมนะครับมามาดูของถูกๆวันนี้กันครับ body คอ Fernandes ปีเก่านะครับ คอนี่สวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือ มันใช้เหล็กขันคอเบอร์เดียวกับ Fender นะครับต้องเป็นเบอร์นี้นะถึงจะขันคอได้นะครับ เหล็กขันคอที่มีอยู่ทั่วไปขันไม่ได้พวกคอพวกนี้เสียงดีนะครับ เป็นคอของรุ่นเก่านะครับ เหล็กขันคอที่ขันคอกับกีตาร์ญี่ปุ่นธรรมดาหรือของจีนธรรมดาที่มีอยู่ทุกเบอร์เนี่ยใช้ไม่ได้หมด นะครับมันใช้กับเหล็กขันคอเบอร์ของ Fender เบอร์นี้นะครับสามารถใช้เบอร์แทนตาม ตามร้านได้นะครับหรือถ้าใครมีของ Fender นี้อยู่แล้วก็ซื้อเก็บไว้ก็ดีครับมันก็เอาไว้ใช้กับ Fender ได้ นะครับ เหล็กขันคอเบอร์เดียวกับ Fender เฉยเลย เป็นกีตาร์เขาทำ relic มาจากที่ ที่โกดังญี่ปุ่นนะครับ ริ้วรอยสี body ไม้แท้นะครับ body มันก็มีริ้วรอยทั่วๆไป นะครับเป็นกีตาร์ relic แล้วเขาเจาะน็อตมาสองตัว อาจจะเหมือนกับว่าทำเหมือนกับสองเสานะฮะ ถ้าจะใส่น็อตแบบธรรมดาก็อุดรูได้นะครับอุดรูน็อตตรงนี้นิดนึง แล้วก็วางหย่องธรรมดาก็ได้หรือจะใส่ หย่องสองเสาก็น่าจะได้นะครับผมดูจากที่เขาโมมานะ ผมก็ไม่ได้ทำต่อไม่มีเวลา ตรงนี้เขาเจาะรูมาอาจจะใส่เขาอาจจะใส่ pot สองชั้นนะครับเวลาใส่ pickguard ปุ๊บ pot สองชั้นมันสูงยาวใช่ไหมเขาเลยต้องเจาะคว้านิดนึง เพื่อให้ตูดของ pot สองชั้นลงไปได้สันนิษฐานนะ เป็น body ไม้แท้นะครับ อาจจะมีรูปภาพนิ่งด้วยนะครับ body เป็นไม้แท้หมด เห็นเราไม่กำหนดลายไม้ไม่ได้นะ ว่าเป็นไม้อะไรนะครับ คอสวยงามนะครับ จากที่ดูสภาพ fret เนี่ยยังไม่มีรอยสึกหนักๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไล่ให้ดูก่อน นะเราก็เห็นด้วยกันเนอะ กีตาร์ยังไม่เคยขึ้นสายนะครับผมก็ ซื้อมาเอาไว้โมก็จะเอาคอขาวไว้โมผมมี body กีตาร์ paint เป็นลายโดเรมอนอยู่ ก็จะเอาคอขาวไปใส่ก็ ไม่มีเวลาทำครับกีตาร์เต็มห้องเลย นี่ก็เป็นรอยถลอก fingerboard บ้างนะครับแลกเกอร์ถลอกบ้างนะครับ fret สึกยังถือว่าน้อยนะแล้วมันยังสูงอยู่ยังสามารถขัดลงไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้บุ๋มนะเป็นแค่แลกเกอร์หลุดออกไปนะครับน็อตยังโอเคอยู่ หัวไม่มีโลโก้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวขันคอใช้เบอร์นี้นะครับ ถึงจะขันได้นะครับขันได้ครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คให้แล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่เบอร์นี้ขันไม่ได้ นะครับเนี่ยไปได้หมดครับเนี่ย หนึบกำลังดีด้วยครับไม่ไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ขันได้จริงๆ แต่มีตัวเนี้ยเจ้าของบอกขันได้ใช้ของ Fender ได้ผมขันยังขันไม่เข้าเลย คือจริงๆถ้าเกิดมันขันไม่ได้ก็บอกตรงๆก็ได้นะทำไม ไม่เข้าใจแต่ไม่ว่ากันดีกว่าช่างมันเถอะนะ คนเรามันใจมันไม่เหมือนกัน นะครับ ปล่อยเถอะทำงานเล็กน้อยต้องโกหกกันไม่เอาหรอก แล้วก็ด้านข้างก็มีริ้วรอยครับกีตาร์หนักเบาดีนะครับ อ่าพอดีมีคนมาส่งของนะเสียงหมาดังหน่อยนะ ผมไม่ใช่พ่อค้าโดยสายเลือดนะผมจะไม่โกหกและหลอกลวงคนเพื่อเอาเงินเด็ดขาด ต่อให้เงินมากเท่าไหร่ผมก็ไม่เอาครับ เดี๋ยวหูเสียงหมาหน่อยนะ อ่านี่ผมคลายน็อตไว้เผื่อจะถอดให้คุณดูข้างในนะ ป้าย Fernandes โลโก้ยังอยู่นะครับแต่เขาตัดเป็นตัดโค้งนะครับตัดแบบตัดโค้งให้มันเหมือนกับ พวก Fender Strat นะครับ เอช เอ็ม Strat นะฮะ อ่าเนี่ยป้าย Fernandes เห็นไหมครับแล้วก็โดนโมตัดขอบหน่อยนะครับ body เป็นรอยโดยทั่วไปนะครับ มีเพจตรงนี้ให้นะครับ นะเป็นไม้แท้นะครับ อ่า เดี๋ยวถอดคอให้ดูเลยนะครับเราจะได้เห็นชัดว่าคอด้านในไม่แตกนะครับ สภาพเราเห็นด้วยกันนะ ทุกอย่างเราเห็นพร้อมกันแล้วก็กีตาร์ไม่เคยขึ้นสายผมจะไม่มีทางมาหมกเม็ดหรือโกหกใครๆทั้งนั้นนะครับ ไว้ใจผมได้เลยแล้วผมแพ็คอย่างดีมากคือขายแบบให้ครับ ไม่ใช่แบบซื้อมาแล้วขายต้องเอากำไรอะไรอย่างเงี้ย ขาดทุนก็หลายชิ้นผมก็ขายนะ แต่ผมขอเลือกคนหน่อย แต่ขายขายขาดทุนทุกคนมันก็ไม่ไหวนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะเอาหมาไปปล่อยนะเวลาจะถ่ายคลิปทีไรจะต้องเห่าทุกทีนะครับ อ่า เอาน็อตออกเดี๋ยวแยกส่งเป็น body กับคอนะครับ นะซื้อแยกได้นะครับ body ก็จะมีปั๊มนะครับ นี่มันเป็น Fernandes ที่ไม้ดีนะไม้สวยสีเข้มแบบเก่าแล้วปั๊มเลขห้าไว้นะครับ คอก็สภาพสมบูรณ์ลายไม้สวยมากนะครับ อ่ามันดูอย่างนี้ไม่มีใครหรอกครับมานั่งทำแบบนี้คุณอันนี้ไม่ใช่รอยร้าวนะเป็นรอยเกล็นไม้นะครับ นะครับสวยนะครับ เป็นไม้เส้นยาวนะ เป็นไม้แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้วงๆตรงกลางตรงตรงปีเดือนมันนะครับมันก็จะมีหลายชื่อให้เรียกนะ อาจจะเรียกไม่ถูกเป็นไม้เส้นอย่างนี้แข็งแรงนะครับไม้แข็งแรงครับ อ่า นะครับไม้ ไม้เป็นเส้น นะครับสวยงามคอตัวนี้ค่อนข้างจะหนกโหนกนูนๆด้วยนะครับ นะมันเป็น Fernandes ปีเก่านะฮะ เนี่ยมันจะ หนกโหนก อุ้มอูมสวย นะครับสวยงาม นะครับ อ่ามีให้แค่นี้ครับเดี๋ยวชมราคาที่หน้า Facebook เลยนะครับ เด็กขันคอใช้เบอร์ Fender นะครับ โอเค ใช้เบอร์นี้นะครับ เท่าที่ลองขันขันได้นะครับ เราขายถูก ขายถูกตามสภาพเกินคุ้มครับเหมือนคิดซะว่าอย่างนี้แล้วกัน ถ้า ซื้อ body แถมคอก็คุ้มแล้วครับราคาที่ให้ไปมันเหมือนราคาขาย body อย่างเดียวแล้วแถมคอไปนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอ ให้เธอ รู้ ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ